สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นข้าวแห้งครับ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ราคาวันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มดูที่ข้าวเปลือกเจ้านะครับข้าวเปลือกเจ้านาปีสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดพิจิตร เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ ส่วนราคาสูงสุดก็ปรับเพิ่มขึ้น สามร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว เก้าพันสามร้อย บาท มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท วันนี้ราคายังเท่าเดิมนะครับ ยังไม่ขยับนะครับวันนี้นะครับ มาที่ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะครับ จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และจังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคานะครับยังคงที่อยู่ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับ ราคานะครับ มาดูที่ข้าวหอมปทุมนะครับ จังหวัดลพบุรี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อย บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น สามร้อย บาทนะครับ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท มาต่อที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวบ้างนะครับ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดลำพูน เก้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ ครับมาดูที่รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนะครับ จังหวัดอุดรธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดน่าน หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และจังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับ ราคาวันนี้ก็ยังคงที่ครับ ครับสำหรับวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องเราลองคนรักเกษตรด้วยครับ เจอกับการอัปเดตราคาข้าวใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ